มาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกกาฬสินธุ์นะฮะของดีของถูกเมืองกาฬสินธุ์ครับมาแล้วครับ รถดัม มินินะครับดัมมินิไซส์ดัมเล็กนะครับที่ผมประมูลได้ มานานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าไม่มีเวลาเอาออกมาทำคอนเทนต์สักทีวันนี้ผมจัดร้านผมก็เลยเอาออกมาให้ FC เราพี่น้องเราได้ชมกันนะครับดัม110นะครับรถ เอกสารชุดโอนพร้อมนะคันนี้นะดัม110ดัม3คิว110นะตัวนี้นะ เล็กกระทัดรัดเข้าซอกเข้าซอยได้ง่ายแล้วที่สำคัญราคาโคตรที่จะถูกแสนที่จะถูกถูกแบบสุดๆวันนี้จะขายถูกสุดๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูรอบคันก่อนครับผมมา เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ ก็ผมประมูลมาจากเทศบาลท่าขอนยางจังหวัดมหาสารคามตรงนี้ก็มีลอกล่อนอ่อยนะครับเดี๋ยวจะขายราคาถูกๆเผื่อ FC เราเผื่อพี่น้องเรา เดี๋ยวช่างอาร์ตดับเครื่องก่อน เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตดับเครื่องก่อนครับ เผื่อ FC เราเผื่อพี่น้องเรานะครับจะได้เอาไปแต่งเติม ซ่อมเสริมแต่งเติมบำรุงนะครับราคาเดี๋ยววันนี้จะเอาพิเศษให้กันไปเลยแสนต้นๆแสนนิดๆแน่นอนเอ้ามาดูรอบคันกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ช่างอาร์ตสตาร์ทขึ้นให้ดูอ่ะ รอบคันช่วงหน้าเป็นอย่างนี้นะ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ครับรอบคันแรกนะครับมาดู ด้านหน้าตรงครับนี่หน้าตรงยืนพื้นค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับก็มีสีแตกลอกล่อนเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็รถจอดตากแดดตากฝนจอดนานจนผมไปเห็นแล้วผมคิดว่าผมต้องเอาคันนี้ให้ได้จะพยายามประมูลเอาคันนี้มาฝาก FC เรามาฝากพี่น้องเราให้ได้แล้วผมก็ได้มาจริงๆนะครับช่างอาร์ตดำหัวหน่อย เดี๋ยวพา FC เราดูก่อนดูเบื้องต้นก่อนที่จะสตาร์ทแล้วก็ขับดูนะครับมา เดี๋ยวพาดูรอบคันรอช่างอาร์ตดำหัวนะครับ ช่วงกระบะก็มีชายตรงนี้ตะเข็บสนิมเป็นเรื่องธรรมดาเนาะรถจอดนะครับเอาไปเก็บเอาไปทำกันนะฮะ กระบะหลัง ไม่มีฝาท้ายนะครับ ด้านในมีผุตรงเสานะครับพื้นกระบะถือว่าโอเค นะครับไม่ผุแต่ด้านข้างมีผุตรงเสาเป็นดัมที่เขาวิ่งเก็บในซอกในซอยนะครับน่าจะวิ่งเก็บขยะในซอกในซอยในคันนี้นะชัสซีช่างอาร์ตชัสซีสวยไหมที่ดูชัสซีสวยสวยทั้งคันนะครับช่างอาร์ตบอกชัสซีสวยนะครับเอกสารชุดโอนเสร็จสับเรียบร้อยอยู่ในมือผมแล้วพร้อมโอนนะครับเอกสารติดขัดตัวไหนผมตามให้นะครับเดี๋ยวมาดูยาง2เส้นผ่านนะครับยางถือว่าดีนะครับดูชัสซีข้างล่างครับ ชัสซีครับเห็นไหมชัสซีสวยเลยนะฮะ ชัสซีสวยครับ110คันนี้นะครับ ดู ชัสซีสวยถังน้ำมันช่วงล่างนะครับอ่ะมาดูเครื่องครับ เป็น 110 ID ใหญ่ CBE ID ใหญ่นะครับ ตัวเทียบเท่า 115 พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมนะฮะ คันนี้นี่หัวกระดูกค่อนข้างที่จะดูดี เก็บฝั่งนี้มานิดนึงนะครับ อ่ะนี่ดูดีพื้นไม่ผุนะในหัวนะ นะฮะ ยางหน้าไม่สวยครับเส้นนี้ถือว่าขายตามสภาพก็แล้วกันเนาะ เอามาดู มาวนรอบฝั่งนี้นะฮะ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้บ้าง ชัสซีฝั่งหน้าสวยครับ ชัสซีฝั่งหน้าดูดีดูสวย เครื่องดูดีดูสวยเลย ติดนิ่มๆ ติดเงียบๆนะฮะเอามา เนี่ย ดูชัสซีดูโครงแบตเตอรี่นะครับ ดูดีครับไม่ต้องห่วง เห็นไหม เหมือนรถนอกเลยคันนี้เหมือนรถนอกนะ เอาตรงๆชัสซีก็เหมือนชัสซีนอกมากนะครับ เหมือนรถนอกมากๆเลย เอกสารชุดโอนพร้อมนะเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายใหญ่ หรือที่พวกผมเรียก F น้อยนะครับ พวกผมเรียก F น้อยนะ ไม่ใช่ F ใหญ่นะตัวนี้นะ เอาดูนี่ครับ น็อตเพลาข้าง เฟืองท้าย5น็อต6 5น็อต6ล้อ6ล้อเล็กนะครับ เอาดู เดี๋ยวมาดูภายในช่างอาร์ตเปิดหัวหน่อย ช่างอาร์ตเปิดหัวกันครับ นี่มาดูภายในครับ ภายในตะเข็บหัวเอาไปเก็บนะครับ เอาไปเก็บหน่อย ดูดีเลย นี่รอยสีเดิมยังอยู่เห็นไหม นี่รอยสีเดิมครับ หัวไม่พื้นไม่ผุนะ ถือว่าโอเค แต่ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเค ในราคาที่จะผมจะขายนี่นะสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่มองเห็นแลเห็นนะครับ ว่ารถคันนี้ จะมีประโยชน์สำหรับพวกเรา มาเอาไปใช้งานกันอ่ะช่างอาร์ตเอาหัวลง แล้วก็ขับโชว์พี่น้องเราอ่ะสตาร์ทเครื่องก่อนได้ไหมอ่ะ สตาร์ทเครื่องดูเครื่องทำงาน เนี่ยติดง่ายครับ นี่เห็นไหม เนี่ย ติดง่ายครับติดง่าย ดูช่วง หม้อลงหม้อน้ำเครื่อง ID ใหญ่นะครับ ติดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยดูช่วง คัสซีแบตเตอรี่ นะฮะ นี่การทำงาน ช่วงเกียร์ ดูเครื่อง แจ่มแจ่มว้าว ไม่มีไอระบายเลยเครื่องแน่นปิ๊บ อ่ะช่างอาร์ตเอาหัวลงแล้วก็ ขับเดินหน้าถอยหลังยกดัมให้พี่น้องเราดูดิ 1,050 บาทเหรอ บอกเขารอสัก 3-4 นาทีนะเอาหัวลงบางเอาหัวลง แล้วให้ช่างอาร์ตขับโชว์ดู ครับเดินหน้าครับ เดินหน้าแล้วจ้า เนี่ย นี่คือเดินหน้า แล้วนี่จะถอยหลัง จะถอยหลังครับ จอดนานนะรถจอดนานมากเลยรถอะ ขายราคา สู้เศรษฐกิจ <laughs> ขายราคา FC ขายราคาพี่น้องเรานะครับ พอแล้วบ่ โอเค ขึ้นดำเลย ขึ้นดำแล้วครับ ขึ้นดำแล้วครับนี่เห็นไหม ราคาพี่น้องเราเลยล่ะ เนี่ย ขึ้นได้ดำได้สบายสบาย แบบนี้เลย โอ้ แจ่มว้าวเลยอ่ะ ดูดิ ดู ดูครับเนี่ย แบบนี้เลยอ่ะ ถือว่าใช้ได้นะ ไม่สวยมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ดูดีมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้ และที่สำคัญราคาถูกเอามาดู เรามาดูพื้นชุดดำ ดูครับดูพื้นดำ ช่างอาร์ตไอ้ลองลงมาแล้วเบรกลงมาแล้วเบรกดิดำมันจะเก่งไหม ลงแล้วครับเบรก ดำเก่งไง ลงอีกแล้วก็เบรกอีก เบรก ดำเก่งฮะ ช่างอาร์ตบอกว่าดำเก่งมากครับดำแรงด้วย ดำแห้งบ่อาร์ต ดำดีดำเด่นนะตัวนี้ เห็นไหมเบรกปุ๊บไหนเห็นไหมลงแล้วเบรกลงแล้วเบรกถือว่าแจ่มมากนะครับ อ้าวนี่ดู เนี่ย ดูขึ้นดิ ผมถ่ายกลางแจ้งนะมันภาพมันอาจจะ เป็นยังไงไม่รู้อะถ่ายกลางแจ้งแดดด้วย ร้อนมากตัวเนี้ย <laughs> ร้อนแต่ก็ทนครับเพื่อ FC เราเพื่อพี่น้องเราจะได้เห็น ใน คลิปในเห็นในคลิปที่มันชัดเจนอะโอเคถึงเวลาที่ผมจะเปิดราคาแล้วนะ ถึงเวลาที่ผมจะเปิดราคาแล้ว ช่างอาร์ต ขับไปจอดตรงนั้นแล้วก็ขึ้นดำไปเลย นั่นไง ขับไปคู่คันนั้น คันนั้นก็ 190,000นะเดี๋ยวเอามาทำคอนเทนต์ให้ชมสักวันหรือว่า FC เราพี่น้องเราสนใจมาดูที่ร้านได้เลยคันนั้น Toyota 14B 3ใบปัด 190,000ส่วนคันนี้นะ เอ้า ถึงเวลาเปิด ราคาแล้ว 139,000 บาท 139,000 บาท ครั้งที่ 1 139,000 บาท ครั้งที่ 2 139,000 บาท 3 ครั้งก็ 139,000 บาทนะครับ 103,000เอามาต่อครับ พอดีโทรศัพท์เข้าเยอะมาก 139,000 บาท เอ้า ครั้งที่ 3 <laughs> กี่ครั้งกี่ครั้งก็ 139,000 บาทนะครับ ฝาก FC เราฝากพี่น้องเรานะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เล่าให้ FC เราให้พี่น้องฟังต่างๆ ฟังด้วยนะครับ ว่าของดีของถูกอยู่กับผมมีจริงครับคันนี้นะ 139,000 บาทนะครับ ก็เอกสารชุดโอนอยู่ในมือผมแล้วพร้อมโอนเลยนะครับ สมมุติว่าลูกค้าเอาเอกสารไปแล้วขาดตกบกพร่องตัวไหนผมตามให้นะครับ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ 139,000 บาท โอ้ร้อน แดดร้อนมากวันนี้นะ นะฮะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ FC เราพี่น้องเรานะ ที่กำลังมองหาดัมเล็ก 3 คิวนะครับ ในราคา 139,000 บาทพอนะครับ ขายเผื่อ FC เราเผื่อพี่น้องเราไปแต่งเติมนั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นนะฮะ แล้วก็ในลักษณะแบบว่าเข้าออกซอยง่าย วิ่งวัสดุก่อสร้างเข้าออกซอยสะดวกมาเอาคันนี้ไปใช้กันนะครับ เฟืองท้ายใหญ่6เฟืองท้ายใหญ่เป็น 6 ล้อนะครับ เป็น F เล็ก แล้วก็พวงมาลัย power เสร็จสรรพเรียบร้อยคันนี้เหมาะสมมาก 139,000 บาทนะครับ อ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ 139,000 บาท ราคานี้เผื่อ FC เราเผื่อพี่น้องเราไปปรับปรุงไปแต่งเติม ช้าหมด อดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ